สวัสดีครับพบกับเราช่อง สวัสดีครับพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาที่บ้าน ของพลายทองคูณนะครับผมมาพาน้องเต้ยนะครับผมกับ พี่ควานสิทธิ์นะครับผมพาคุณป้าแพรกับแม่ดอกรักนะครับผมออกเดิน วันนี้นะครับผม เดินครั้งแรกนะครับผมเนื่องจากว่า พี่ควานเขาไม่อยู่นะครับผม หลวงพ่อทองนะครับผมแกได้ไปบวชอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เลยไม่มีควานนะครับผม ต้อง ฝึกให้น้องเต้ยขี่นะครับผมก็ลอง เดินวนๆอยู่แถวนี้ก่อนนะครับผม ผมไม่กล้าพาออกไปไกลนะครับผมกลัว คุณป้าเพลนะครับผมจะพาวิ่งนะครับผม ต้องลองลองอยู่แถวนี้ก่อนนะครับผม ลองดูนะครับผมครั้งแรกนะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ก็เราก็ต้องเอาข้าวโพดมา ให้น้องกินก่อนนะครับผมเพื่อ ให้น้องจะได้ใจใจดีนะครับผม
บ่ได้ดอกเตย
ตอนนี้ก็ให้น้องๆได้กินข้าวโพดอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับผมพาเดินออกมาหน้าบ้านก่อนนะครับผม ก็ต้อง เดินไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมเพราะว่าน้องๆก็ ไม่ได้ออกเดินมาก็เป็นเดือนแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้อง ค่อยๆนะครับผมค่อยๆ ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม เพื่อให้น้อง ได้ออกมาเดินผ่อนคลายบ้างนะครับผมทีละนิดหน่อยนะครับผม ถ้าเราจะพาเราถ้าเราจะพาเขาออกไปไกลๆก็กลัวเขาจะพาเล่นนะครับผม
เดี๋ยวเรากดบังเติมก็บ่ กดตักใหม่
นี่เราก็ได้วันนี้ว่างนะครับผมก็เลย เข้ามานะครับผมพาน้องเต้ยนะครับผมขี่คุณป้าแพรออกกำลังกายก่อนนะครับผม
แน่ไม่เราเนี่ยอยู่เตะตา
เราเป็น ญาติกันนะครับผมกับ ครอบครัวของน้องทองคูณนะครับผมมีอะไรก็ต้องมาช่วยดูแลกันนะครับผม
ตังไม่
ผมก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมมาดู น้องๆมาดูครอบครัว
เต้ยกับลุงขุดเอา
ของ พลายทองคูณนะครับผม ไม่น่ายืนกินข้าวโพดนะครับผมหน้าบ้านนะครับผม
ช่วยวันนี้ควรช้างมาช่วย
เดี๋ยวเราก็จะพา น้องๆเดินไป
คนจับคือขน
อาบน้ำนะครับผม
ตัวเลยนะ
เราจะพาคุณป้าแพรกับแม่ดอกรักนะครับผม เดิน แถวหน้าบ้านนี่แหละครับผมออกกำลังกายวันละนิดนะครับผม หญ้าโต้บนนี่เตย
อืม
กินบ่
นี่นาบากินงานอะไร ก็ไปเด้อก็ไปเด้อ อยู่ไหน
เอา อยู่เลาะนี่แหละ
เฮาเนี่ย
อันนี้ อยู่เลาะนี่แหละเตย แม่ดอกรักเหมือนจะวิ่งเลยนะครับผมดีใจนะครับผมกลัวเดินไม่ทันป้าแพรนะครับผม ก็เพราะว่าน้องๆก็เพิ่งได้เดินออกมาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ออกมาเดินก็เป็นเวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับผม เดินวันละนิดนะครับผมพอให้น้องๆได้ผ่อนคลายนะครับผมให้คุณป้าแพรกับแม่ดอกรักผ่อนคลายนะครับผม ได้ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับผม อากาศก็ครึ้มๆนะครับผมเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็ต้องพาน้องๆเดินกินหญ้าแถวๆหน้าบ้านก่อนนะครับผม เยอะเต้ยขี่มาเลย อ่าเดินเล่นหน้าบ้านนะครับผม วันละนิดวันละหน่อยนะครับผม ให้น้องๆได้ผ่อนคลายนะครับผม เดี๋ยววันหลังเราก็จะพาน้องเดินออกมาเดินอีกนะครับผม มาตั้งพี่ก็ได้ โอ้โหโอ้ แม่ดอกรักวิ่งนะครับผม <laughs> เล่นนะครับผมดีใจนะครับผมวันแรกนะครับผม
ฮะเห็นไหม
นี่ก็ได้พาคุณป้าแพรกับแม่ดอกรักเดินออกกำลังกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ให้ น้องๆทั้งสองเชือกนะครับผม ออกเดินยืดเส้นยืดสายนะครับผมวันละเล็กละหน่อยนะครับผม ก็ได้ ผ่อนคลายนะครับผม เมื่อกี้น้องคุณแม่ดอกรักนะครับผมดีใจมากเลยนะครับผม ได้ออกเดินนะครับผมได้พา พี่ควานนะครับผมวิ่งเดินวิ่งตามป้าแพรเลยนะครับผม ก็ได้มาช่วยนะครับผม พา น้องควานเต้ยนะครับผมพาป้าแพรกับแม่ดอกรัก ออกเดินนะครับผม นี่ก็
บ่เห็นดอก
ช่วยช่วยกันนะครับผมเพราะเราก็เป็น เคยอยู่ด้วยกันนะครับผมเป็นญาติกันนะครับผมมีอะไรต้องช่วยเหลือกันนะครับผมพึ่งพาอาศัยกันนะครับผม
เอามาต่อกันทีเลย
ผมก็ต้อง ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อ เป็นการแจ้งเตือนนะครับผมรับชมในคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมขอบคุณครับ